เปิดความรักต่างฐานะของดีเจภูมิและเจนุชบอกเลยว่าไม่เคยเห็นดีเจภูมิในมุมที่อบอุ่นแบบนี้มาก่อนหวงแฟนได้น่ารักมากจริงๆ ไม่ห้ามที่นุชนุ่งสั้นแต่เอามือปิดให้ไปเลยสิคะ หวานร้อยไม่หักเลย ตอนทำงานด้วยกันก็อบอวลไปด้วยความรัก
เขาถามว่าสเปคผู้ชายเป็นแบบไหน หนูก็เลยตอบไปว่าผู้ชายที่มีหนวดและมีเครา
สายตาการกระทำชัดเจนมากจนต้องถามเลยว่านี่มาทำงานหรือมาออกเดทกันคะเนี่ย คู่นี้เป็นความรักต่างสถานะที่แฮปปี้และลงตัวมาก รักเติบโตไปพร้อมกับไร่จิตภักดีที่ทั้งคู่ร่วมลงมือลงแรงสร้างมาด้วยกัน แม้ในช่วงหนึ่งพวกเขาจะกลับไปทบทวนตนเอง แต่ก็หวนคืนความสัมพันธ์หวานชื่นและแฮปปี้อีกครั้ง เรียกได้ว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันจริง ๆ ค่ะ ล่าสุดดีเจภูมิก็ได้ออกมาเปิดใจถึงความรักครั้งนี้ บอกชัดๆว่าไม่โสด สถานะมีแฟน
ตอนนี้มีแฟน
มีอ๋อคนเดิม
ใช่ครับใช่
คนเดิม
คบกันใหม่กับหวานใจคนเดิมท่ามกลางคำอวยพรและเสียงเชียร์จากเหล่า FC แฟนๆ หลายคนเห็นพ้องต้องกันเลยว่าไม่มีใครเหมาะสมไปมากกว่าเธอคนนี้ นุชชี่อดีตพริตตี้สาวสวย รักของพวกเขาเปลี่ยนแปลงต่างฝ่ายให้ดีขึ้นในทุกด้าน อยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิมให้คู่ควรกับอีกคน น่ารักที่สุดเลย
เรากลัวเขาแบบ ไม่โอเค เราก็อยากพัฒนาตัวเองด้วย ก็เลยไม่รับ
ถึงแม้ทั้งคู่จะมีความแตกต่างกันมากทั้งไลฟ์สไตล์และความชอบ จนต้องแยกย้ายกันไปเติบโต แต่ทั้งสองก็พยายามปรับจูนเข้าหากันมาโดยตลอด จนทั้งคู่ได้เติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปของกันและกันอย่างลงตัวดีเจภูมิเล่าว่าเขามีโอกาสได้เจอคนมาเยอะใช้ชีวิตมาหลายรูปแบบ แต่ลึกๆแล้วก็เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบง่ายๆ อยู่ในป่าท่ามกลางภูเขาและธรรมชาติ เพราะหลายคลิปที่เป็นแนววิถีบ้านๆดีเจภูมิก็จะดูมีความสุขและผ่อนคลายอย่างแท้จริง ไม่เคยเห็นดีเจภูมิคบใครแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้มากขนาดนี้ ดูสดใสเหมือนเป็นวัยละอ่อนอีกครั้งเลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าเขาทั้งคู่โชคดีมากที่ได้มาเจอกัน เพราะดีเจภูมิได้ให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆ วางรากฐานอนาคตให้กับนุชไว้อย่างมั่นคง จนปัจจุบันได้มีเส้นทางเป็นของตัวเองและประสบความสำเร็จ ทั้งสองก็ยังคอย support กันอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน นุชก็เป็นคนที่สวยน่ารักและเป็นธรรมชาติมีเสน่ห์แบบไม่ต้องปรุงแต่ง และที่สำคัญเธอคือคนที่กตัญญูรักครอบครัว
แต่ว่านุชไม่เคยลืมที่บ้านเลยพยายามทำทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะพัฒนาบ้านของเขานี่เป็นสิ่งที่น่ารักมากๆ
สิ่งเหล่านี้ทำให้หลาย ๆ คนหลงรักและเอ็นดูเธอมาก
แล้วตอนนี้เราเลิกกันได้สักพักแล้วครับไม่ได้มีมือที่สามแล้วก็ไม่ได้มีการทะเลาะอะไรกันคือพี่กับนุชเนี่ยพี่มองว่าพอมันมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเป้าหมายของเรามันแตกต่างกัน
ทั้งคู่แยกย้ายกันไปเติบโต จนกลับมาคบกันอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ชอบที่นุชบอกว่าเราหาคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขมันมีเยอะ แต่หาคนที่อยู่ด้วยแล้วส่งเสริมกันมันหายาก
คือเราจะหาคนที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขมันเยอะแต่เราจะหาคนที่อยู่ด้วยแล้วส่งเสริมชีวิตกันให้เป็นคนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันหายาก
แถมยังบอกอีกว่ายกให้ดีเจภูมิเป็นพ่อของลูกเลยทีเดียว เพราะเขาเป็นคนจิตใจดีและหวังดีกับทุกคน รวมถึงคนรอบข้างของนุชด้วย บอกเลยว่ากลับมาคบกันรอบนี้แววตาของทั้งนุชและดีเจภูมิเต็มไปด้วยความรักมากล้นเลยจริงๆ ขอเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยให้ดีเจภูมิและนุชรักกันนานๆ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเข้าใจกันและกันให้มากๆ รอติดตามข่าวการแต่งงานของทั้งคู่ในเร็วๆนี้นะคะ